ทุกท่านทราบไหมครับ วันนี้เรามีวัคซีนคงค้างสต็อกอยู่เท่าไหร่เรามีอยู่1ล้านโดสที่ยังไม่ได้ฉีด 150,000 เข็มที่ฉีดไปแล้วเนี่ยนะครับ ฉีดตั้งแต่ ปลายเดือนที่แล้วจนถึงปลายเดือนนี้ก็คือ1เดือน ฉีดไป 150,000 โดสตกวันละ 5,000 โดส แต่เรามีค้างอยู่1ล้านโดสนี่แสดงว่าอะไรครับประสิทธิภาพในการฉีดมันไม่มีเลย ถ้าคุณยังฉีดด้วยอัตราอย่างนี้อยู่ก็คือ 5,000 เข็มต่อวัน หมด1ล้านโดสนี่คุณต้องใช้เวลาอีก200 วันนะครับถ้าเข้าเดือน 7 ที่บอกว่าจะฉีดเดือนละ10 ล้านโดสเนี่ย จะเอาศักยภาพที่ไหนฉีดนะครับล้านแรกยังไม่หมดเลย ผมวิพากษ์วิจารณ์นะครับกลยุทธ์การบริหารจัดการ วัคซีนนะครับของรัฐบาลที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็วันนี้มารับทราบข้อกล่าวหาที่นี่ครับอ๋อไม่กังวลหรอกครับถ้าเกิดว่าก็ยังยืนยันนะครับถ้าใครย้อนกลับไปฟังในสิ่งที่ผมได้อภิปรายใน Facebook Live ของผมวันนั้นก็จะพบว่าไม่มีข้อความใดเลยนะครับที่ล่วงละเมิดมาตรา 112 นะครับเราก็ยืนยันนะครับว่าสิ่งที่เราได้พูดไปเป็นเรากระทำไปด้วยเจตนาที่ดีนะครับต่อสังคมซึ่งถ้าเกิดว่าย้อนหลังกลับมาดูวันนี้2เดือนกว่าผ่านไปก็น่าจะเห็นแล้วว่าสิ่งที่ผมพูดได้อภิปรายไปนั้นนะครับมัน คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในวันนี้นะครับการที่เรา มีแผนการจัดซื้อจัดหาวัคซีนโดยพึ่งอยู่กับบริษัทใดบริษัทหนึ่งมากเกินไปมันก็เป็น ความเสี่ยงนะครับซึ่ง2เดือนผ่านมาก็น่าจะพิสูจน์ให้สังคมเห็นแล้วว่าสิ่งที่ผมพูดนะครับมันเริ่มเกิดขึ้นแล้วมันเป็นจริง ที่น่า จริงๆถ้าย้อนมาดูสถานการณ์วัคซีนเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือสถานการณ์ตอนนี้นะครับเราต้องเข้าใจเรื่องวัคซีนเนี่ยมันมี2กระบวนการคือ1กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างกระบวนการจัดหาอันนั้นคือสิ่งที่ผมได้อภิปรายไป อันที่2ก็คือกระบวนการฉีด ทุกท่านทราบไหมครับวันนี้เรามีวัคซีนคงค้างสต็อกอยู่เท่าไหร่1ล้านโดสนะครับ เรามีอยู่1ล้านโดสที่ยังไม่ได้ฉีด แล้ววันนี้เนี่ย เราฉีดไปแล้ว 150,000 โดส 150,000 เข็มที่ฉีดไปแล้ว 150,000 เข็มที่ฉีดไปแล้วเนี่ยนะครับฉีดตั้งแต่ ปลายเดือนที่แล้วจนถึงปลายเดือนนี้ก็คือ1เดือนฉีดไป 150,000 โดสตกวันละ 5,000 โดส แต่เรามีค้างอยู่1ล้านโดสนี่แสดงว่าอะไรครับประสิทธิภาพในการฉีดมันไม่มีเลย ถ้าคุณยังฉีดด้วยอัตราอย่างนี้อยู่ก็คือ 5,000 เข็มต่อวัน หมด1ล้านโดสนี่คุณต้องใช้เวลาอีก200 วันนะครับ แล้วต่อไปถ้าเข้าเดือน 7 ที่บอกว่าจะฉีดเดือนละ10 ล้านโดสเนี่ย จะเอาศักยภาพที่ไหนฉีดนะครับล้านแรกยังไม่หมดเลย ร้านแรกยังฉีดได้แค่วันละ 4,000-5,000 เข็มเลย นะครับเห็นไหมฮะคือมันมีปัญหาเยอะแยะไปหมดที่ถ้าเราไม่พูดเราไม่ตรวจสอบเนี่ยไม่รู้ ประชาชนไม่รู้หรอก อันนี้สำคัญยังไงเราก็แบบว่าโอ้โหนี่เกิดระลอกใหม่กลับเข้ามากรุงเทพอีกแล้วใช่ไหมครับการแพร่ระบาดของโควิดใช่ไหมฮะเราพูดถึงการกลับเข้ามากรุงเทพอีกแล้ว แล้วดูสิฮะมีวัคซีนอยู่ในโกดังเนี่ยเหลืออีก1 ล้านเข็มที่ยังไม่ได้มีการจัดการน่ะและจัดการตอนนี้ฉีดแค่ 4,000-5,000 น่ะ ทั้งที่วัคซีนตอนนี้นะครับรับมาแล้วทั้งหมด 1,170,000 โดสนะครับเพิ่งฉีดไปได้แค่ 150,000 โดสนะครับอีก1 ล้านโดสทำอะไรอยู่ทำไมไม่รีบกระจาย ศักยภาพอยู่ที่ไหนแล้วถ้าไม่ทวงถามแบบนี้ก็ฉีดวันละ 4,000-5,000 เข็มเป็นทองไม่รู้ร้อนไม่รู้ไม่เข้าใจความเดือดร้อนของประชาชนต่อไป นะครับทั้งที่มีวัคซีนอยู่ในมือมันควรจะต้องรีบฉีดผมยกตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นผมยืนยันว่าไม่ใช่แค่กลยุทธ์การจัดซื้อจัดจ้างวัคซีนนะครับที่มันมีปัญหาตั้งแต่ช่วงไตรมาส 3 ไตรมาส 4 ของปีที่แล้วกระบวนการฉีดวัคซีนที่เริ่มขึ้นในปลายเดือนกุมภาพันธ์จนถึงปัจจุบันเป็นเวลา1 เดือนเนี่ยก็มีปัญหาด้วยคือฉีด ช้ากว่า ที่ควรจะเป็นนะครับ